เออรถรถรถ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
บวกบวกบวก
ประชิดประชิดประชิด
ข้างหลังข้างหลัง
โหยยังมันโดดเลยว่ะ แล้วมันติดแล้วมันติด
Oh my God!
ตาย
richman shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด ปรับราคาใหม่ถูกลงคุ้มยิ่งกว่าเดิม เติมแพ็กเกจที่ร่วมรายการและไปเหรียญ Richman Choice พร้อมผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมในเว็บได้ในไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไว พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง richman shop ที่เดียวเท่านั้นครับผม เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผม
เอาก่อนหาที่จอดรถก่อน
ใน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานี่ก็มีกิจกรรมล่าเดือดสตรีมเมอร์นะผม
ข้างหน้ามี
เราลัตตี้เราก็ได้ทำการแบบ จะมาดักอ่ะ
ข้างหน้ามีก็
กับคนอื่นนะ
ข้างหน้ามีก็บวกกันเลย
แต่ว่า กดสุ่มมาไม่เจอครับผม
อะไรเนี่ยคนนี่หว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
ไอ้บอทบอท
มันไม่เจอเราก็ไปล่าคน ที่อื่นก็ได้ครับผมไปในเกมจะเป็นไงก็ เข้าไปชมกันได้นะครับผม
เฮ้ยมีรถข้างบนรถข้างบน
เฮ้ยเสียงรถ
อ๋อที่ไม่เอารถออกอ่ะ
เดี๋ยวเอารถออกเอารถออก จะขึ้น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 ไปได้เลยไหมขึ้นไปได้เลยไหม
ไล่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 เลย
ไล่เลยไล่เลย
หาตัวน้ำไม่เจอก็ไล่เลย
ใครใคร ใครใครใครยังไม่ขึ้นรถ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลยไล่เลยไล่เลย
ขึ้นแล้วขึ้นหมดแล้ว
ให้ไวให้ไวให้ไวเลย
อยู่ด้านบนเลย
เฮ้ยมันมาหาว่ะ มันขับมาหาว่ะ
โอ้พี่ก็สุดยอดได้คนสมัย คนสมัยเนี่ยมาอยู่หน้ารถ ซ้ายขวาวะ
ขวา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 
ขวา
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะแล้วชนเลยนะน้องน้องชนเลยนะ
เสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
น้องชนเลยนะ
ข้างหน้านี่แหละ
ชนเลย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  ชนมัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างหน้า
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วให้ให้ครับ เบรกเบรกเบรก
ตาย ไม่ดิน
หรือเปล่าเช็คก่อนเช็คก่อน
หมดแล้วเหรอ
ข้างบนจะมีอีกไหมวะ
ประวัติศนาผู้ใดเนาะ
ไปเถอะปะ
โอ้โหเหี้ยรถแดง หายแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วกู รถฝั่งนี้ดีกว่า
ถ้าช่องเขามันน่าจะเอาแบบขับรถได้นะ
โอ้โห มันก็โกงกันเกินนะดิแมปมันน้อยเดียว
เบอร์หนึ่งใครขับรถไป อ๋อรถเบอร์หนึ่งอ๋อรถกูนี่หว่า
งงอะไรวะ
นี่
หมี
ชิวจัด
เงียบจังวะ
มันสี่แยกข้างบนนี่หว่า
ตรงไปนี่สี่แยกเลี้ยวขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา
เออมันไปขึ้นยังไงวะ
ตรงตรงไปก่อนก็ได้ตรงไปก่อนก็ได้ ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
ไปข้างหน้ามีเสียงรถ
เฮ้ยรถรถรถ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
บวกบวกบวก
ประชิดประชิดประชิด
ข้างหลังข้างหลัง
โหยยังมันโดดเลยวะ ไอ้เหี้ยมันโดดมันโดด รถมันติดรถมันติด ตาย
ตาย
เออ
เชี่ยมันไม่ เชี่ยมันไม่
<laughs> รถ
ไม่ได้
เอาเลยว่ะ
มันคว่ำไอ้เหี้ย
เพื่อนมันไปเลยเพื่อนมันหายไปเลย
เพื่อนไปไหนแล้ว
เพื่อนมันหายไปแล้วครับย้อนกลับมาแล้วครับ เฮ้ยมาอีกคันนึง มาอีกคันนึงมาอีกคันนึง
มาแล้ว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 
ยาได้ว่ะ
ตายตายหมี
ตาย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 มึง
สวยพี่ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ยายามาของพี่
อ้าวโดน
เอ็มสองสี่
เก็บไม่เก็บมาเลยอ่ะ
อุ้ยอวกาศ
เฮ้ย
ใครได้ใครได้
เฮ้ยอวกาศอวกาศน้อยไอ้เหี้ย
พีเคซันเดลอูเอเอ็กด้วยเอเค
อุ้ยเหี้ยเอ
อะไรกูปรับให้ไอ้เวลาวิ่งกูไปเร็ว
เอ็กซ์ ไอ้สัตว์
ดูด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  โอ้ยเฮียเกาะสี่
โอ้ยเฮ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 ้ยกู เฮ้ยมีเข้าใกล้เลยกูอะเกิดตายด้วยกันเราอะ
ดูดดูดดูด
โอ้ยยังไม่มีเล่นอยู่เนี่ย
เอาเอาไปน้องชาย ซันเดย์
ไอ้ยหมี หมีพี่อิ่มแล้วหมีหมีพี่อิ่มแล้วเนี่ย
ซันเดย์ยิงได้ครับ โอกาสน้อย
เอาไปดิ
เป่าสี่สิบด้วย
เดี๋ยวไปว่ากันนะ
ซันเดย์พี่อิ่มแล้วเนี่ยซันเดย์
โคตรใหญ่
โอ้พี่ ให้น้องหน่อยเถอะ
เอามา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 
ซันเดย์พี่อิ่มแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนยิงมาโอ้โหกูน็อก smoke หน่อย smoke หน่อย smoke มาหน่อย
จากกำลังไป
smoke หน่อย smoke หน่อย
ไหนวะ
เฮ้ยกูตาย
เอา
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยตายไอ้สัส
อือหือ
โอ้ยผมผมลืมกินนี่นี่กินยาแก้ปวดอืมเอ้ย
ซันเดย์น้องชาย
มาจากไหนอ่ะ
น่าจะบนเขามี smoke ปะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
บนเขาบนเขาพี่เห็นแล้วพี่หันไปเห็นแล้ว สเดย์สเดย์สโมกให้พี่อาหน่อย
ชุบก่อนชุบก่อน
พี่อาจะซีแล้วพี่อาจะซีแล้ว
เฮ้ยพี่จะตายแล้ววะ
ซีแล้วซีแล้วบนเขาฝั่งนั้นแหละ
เขาไหนเขาไหนบอกหน่อยเขาไหน
เขาบนเขาบนสูงบนสูง
ไม่ไม่ไม่เขาขวา ข้างหลังก็มี
ซันเดย์มาไม่ทันเหรอไม่น่าไม่น่าไม่น่าทันแล้ววะ
ไม่ทัน
ซ้ายอ่ะเออซันเดย์ซ้ายแหละยิงอยู่ซ้ายเมื่อกี้เนี้ย
เหี้ย ไอ้กูแหกโค้งเดี๋ยวมามาตามมาเอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวไหนเนี่ย ไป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  โอ้ยตัวตัวตัว เคอย่างเอา เฮ้ยรถข้างบนเหรอวะ
เฮ้ยมันขึ้นเขาไปมันขึ้นเขามันขึ้นเขา
เฮ้ยรถอยู่บนขวาขวาขวา
นี่มันดักบนเนี่ย
แล้วค่าไถ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงมัน
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไปมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ยิงมันยิง
ดักเฮ้ยเฮ้ยมันดัก
มันยิงเราแล้ว
ชนเลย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 
ยิงเราแล้ว ไอ้หมีหมีจอดจอดเนี้ยจอดเนี้ยจอดตรงนี้ให้พี่ เนี่ยขวามือเนี่ย
พี่เบนพี่เบนข้างล่างมาอีกพี่ข้างล่างมาอีกข้างล่างมาอีกพี่
ได้ครับได้ได้ได้
เมียมยิงอยู่ตรงไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันตายไปแล้วอ่ะ
เอ้า
โดนใครยิงตายวะ
ระวังสไนบนเขาอีกนะ
โดนใครยิงตายไม่รู้
เราข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
ลงข้างล่างลงข้างล่าง กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมารอเลยรอเลย
เดี๋ยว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 
ขึ้นมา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 
ยิงเลยยิงเลย ตายตายตาย
ไปโดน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 จ้า
ตายตายตายตัวนึงเฮ้ยมันลงมามันลงมา
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งลงมา
เบนซ์มันสไน
ตายตาย
ตายตายตายตัวที่สองตาย
ตาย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 
เบนซ์มันสไน
ขโมยของขโมยของขโมยของ
เบนซ์มันสไน ตายยังวะไอ้เบนซ์ตัวโดดลงรถอะ
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเฮ้ย โอ้ยอยู่ข้างบนอีกสองตัวไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเยอะ บนเขาอีกสองตัว
กำลังไปพี่ผมกำลังไป
เฮ้ยบนเขาบนเขา
กำลังเลี้ยวรถกลับกำลังเลี้ยวรถกลับ กำลังเลี้ยวรถกลับ
ตายแล้ววะ เฮ้ยบนเขาไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
บนเขามีสองตัวนะ
น่าจะตายตัวนึงอะ กระสุนกูหมดกระสุนกูหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่กระสุนก่อนไอ้เหี้ยเออ
<laughs> ทำไมรถมันช้างวะ เฮ้ยยังอยู่เบนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตาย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 แล้ว
สวยสวย
โอ้ยผมอื้อหือกระตุกจัดเลยวะ
หมีขับรถขึ้นมาเฮ้ยหมีมีกุญแจรถนี่หว่า
มีมีมีผมขับรถขึ้นมา
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันหมดด้วยเหรอ
มีน้ำมันหมดด้วยนะ
นี่กูจะอ้วกไอ้สัส
ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนนั่งอาจจะอ้วกพี่แต่ถ้าเป็นคนขับไม่อ้วก
เฮ้ยแล้วรถใครอ่ะเฮ้ยรถใครจอดหอคอยอ่ะไอ้นะโอ้ย
เฮ้ยเบน
รถจีรถจี
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตายไอ้เหี้ยตาย
ตกเขาเขาแล้ว
เบน
ไอ้เวร
พี่ดอม พี่ดอม
เออไอ้เหี้ยหน้าพ่อหน้าแม่กูลอยขึ้นมาเลยแต่เมื่อ
เฮียเบนตก
เฮ้ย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 
กี้
ดูพี่ดอมอีเหี้ยเอ้ยพี่ดอม
เฮ้ยมันต่อยออกไม่ได้ด้วยวะ
เว้ย
โอ้พี่ดูดีเฉียดเฉียดไปนิดเดียวเองนะผ่าตัดอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้จ้า รถคว่ำ
เนี่ยพี่เบส
เบนเบนแล้วกูก็ขึ้นได้แล้ว
พี่เบสเมื่อคืนก็เป็นแบบนี้แหละพี่
เฮ้ยแต่รถจะแตกแล้วเฮ้ยชนชน
โอ้โหกูไม่อยากจะขึ้น
แกน่าจะเอาแผ่นซีดีมานะสนามแก
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
เฮ้ยรถมาข้างหน้า
ไม่ตายไม่ตาย
เข้ามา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 
เรื่องอะไรของจ่าเนี่ย
ต่อจานรถ
จะต่อหลุดดิอ่ะ
ก็ต่อหลุดแล้วมันค้างเลยเหรอวะ